สวัสดีค่ะแม่บ้านไฮเทคค่ะกำลังเช็ดรถอยู่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากนะ แล้วเราบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีรุ่นหนึ่งอยากมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน เขาชื่อว่า สามหกศูนย์ S สิบ นะคะ Robot Vacuum Cleaner ค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามันเจ๋งยังไง บอกก่อนนะว่าพีคมากนะคะ ไปเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูเครื่องจริงกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพราะว่าต้องทดสอบจริงๆให้ดูไงถึงจะเข้าใจได้ นี่ค่ะ หน้าตาของเครื่องคือปกติเนี่ยเราจะเสียบเอาไว้ที่ปลั๊กแบบนี้แหละค่ะสำหรับใครที่แบบอาจจะดูใหม่มากกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติแบบนี้จะรู้สึกแบบอะไรเนี่ยพี่นะคะไอ้พวกนี้มันทำความสะอาดได้จริงๆนะบอกเลยมันช่วยชีวิตได้เยอะมาก ตอนแรกสุดเนี่ยที่ได้ดุดรีวิวไอ้พวกนี้เลย เอาตรงเราใช้คำว่าปรามาสปรามาส <laughs> ปรามาสคืออะไรคือมันประมาณว่าแบบมันจะช่วยอะไรได้เหรออะไรเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆปุ๊บเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยมันนานมากนะคะ นานมากจริงๆเป็นปีๆเลย แล้วเราก็บอกได้เลยว่าโหมันช่วยได้เยอะมากจริงๆ มันช่วยแบบเออมันมันดีกว่าที่คิดอะคือผลิตออกมาแล้วมันใช้ได้จริง อย่างแรกเลย มันทำความสะอาดได้ดีนะคะดูดฝุ่นได้ดี แล้วก็สามารถที่จะถูพื้นได้นะคะเวลาเรากินข้งกินข้าวอะไรเงี้ยเขาถูพื้นให้ได้หมด คราวนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูแอปพลิเคชันในการสั่งการของเขา ซึ่งแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยทำมาเจ๋งสุดเลยนะอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาเลยดีกว่า นี่อ่านี่คือหน้าตานะคะของแอปพลิเคชันอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องนี้ตลอดละกัน แล้วจะเห็นเลยว่ามันจะบอกเลยว่าเนี่ยแปรงจริงเนี่ยนะคะกี่เปอร์เซ็นต์ฟิลเตอร์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ size brush กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเซนเซอร์เนี่ยทำงานยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ detect ตัวของ carpet carpet เนี่ยแปลว่าพรมค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าตรงไหนมันเจอพรมเนี่ยเขาสามารถที่ทำงานได้แรงขึ้นไปสองเท่าก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่บนพรมเนี่ยเขาจะไม่ให้เราถูพื้นนะคะ อันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าคุณจะถูพื้นเนี่ยบนพรมเขาก็ไม่ถูอยู่แล้ว เพราะพรมส่วนใหญ่ก็จะโดนน้ำไม่ได้จริงไหมเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเมนูเขานะคะ นี่เราจะบอกคุณก่อนว่าความพีคของมันคืออะไรรู้ไหมมันมี map สามมิติ <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากนี่คุณผู้ชมเลยเราดูรอบห้องได้ และเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นสีแดงๆนี่คืออะไรรู้ไหมสิ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่า no no go zone ก็คือโซนที่เราเนี่ยจะไม่ให้เขาเนี่ยไป ซึ่งมันก็คือโซนนี้นั่นเองค่ะอ่ะอย่างเช่นโซนเนี้ยมันมีโต๊ะอะไรอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็นดุจก็วางของไว้เยอะเกินไป เราก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องมาตรงนี้ละกัน เราก็เซต no go zone ไว้เขาก็จะไม่มาตรงนี้โอเคปะนอกจากนั้นนะคะพอเราเห็น map ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหความเจ๋งมันอยู่ไหนเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยมีรูปหุ่นยนต์เห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยหุ่นยนต์เราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ที่จริงๆมีกำแพงตอนแรกนดุจวางทีวีกั้นไว้ <laughs> มันก็เลยขึ้นมา แล้วตัวเนี้ยพอวันแรกเราเปิดเครื่องดูนะ เฮ้ยมันสแกนห้องเสร็จเลยอะ่ะ คือปกติเนี่ยถ้าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติรุ่นเก่าๆเนี่ย มันจะต้องทำการเดินไปก่อน เดินไปรอบห้องก่อนเลย แล้วก็ค่อยสแกนแผนที่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ เขามีกล้องนะคะ LiDAR นะคะ ที่สามารถที่จะแบบสแกนเปรี้ยงเดียว คืออยู่เฉยๆอะแล้วมันก็หมุนรอบหนึ่งอะตืดเราก็สามารถพร้อมใช้แผนที่ทันทีในในเวลาที่แบบเร็วมากๆ อันนี้คือสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับเราได้เยอะมากๆว่าแบบเฮ้ยมันสแกนแผนที่ได้เร็วจริงๆ แบบรึบๆนะคะ และเนี่ยเราจะดูแบบ ทู ดี ก็ทำได้นะเห็นไหมอ่ามีแบบ ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี Water เห็นไหมคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับตัวของ น้ำในการถูพื้นได้เป็นแบบ low แบบ medium แบบ high นะคะ แล้วก็จะเป็น auto water ก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ รวมถึงตรงนี้นะคะ vacuum and mop vacuum แปลว่าดูดฝุ่นค่ะ mop แปลว่าถูพื้น เราก็สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอา vacuum and mop หรือว่าเราจะเป็น vacuum อย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวของ carpet area ไว้ปุ๊บเนี่ย เราควรจะปรับเป็น vacuum mode เท่านั้นนะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดไปนะคะว่าพรมส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาน้ำขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ no go zone เนี่ยอันนี้ดีมาก แต่ว่าเวลาจะใช้ no go zone เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันจะต้องทำการปรับ map เป็น ทู ดี ก่อน อ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูความพีคของ no go zone เขานะ no go zone ตัวนี้เนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันจะเซตเป็นวงกลมก็ได้ เป็นห้าเหลี่ยมก็ได้ หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ ซึ่งโดยปกติเนี่ยมันจะมีแต่แบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มันได้แบบ สาม แบบเลยอะเจ๋งมาก แล้วก็มี no mop zone ก็คือว่าโซนไหนที่เราจะไม่ให้เขาเนี่ยเข้าไปถูพื้นเนี่ย ก็สามารถเซตได้จากแอปพลิเคชันเหมือนกัน เฮ้ยคือแบบ เฮ้ยว้าวมากอะทำได้หลายอย่างมาก มันมันน่าตื่นเต้นมากจริงๆ เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมาเซตตัวของ quiet mode นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีแต่ quiet standard powerful แล้วก็ max นั่นเองนะคะ ปัญหาหนึ่งที่เราเจอกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติแบบนี้เนี่ยก็คือมันเสียงดังมากมากเลยนะคะ ดังจริงๆ คืออยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองนี่ได้ยิน แต่ว่าตัวนี้ ห้าสิบเจ็ด เดซิเบลเท่านั้น เบามากค่ะ ก็เป็น quiet mode แล้วก็ไปให้เขาทำงานได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีหลายๆคนถามว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันจะชนนู่นชนนี่ชนนั่นหรือเปล่า ขั้นแรกเราจะขวางเขาก่อน <laughs> นะคะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะในการที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวาง การทำงานของตัวนี้เนี่ยทำงานหลักการเหมือนกันกับหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ ก็คือจะเริ่มเก็บรอบห้องเป็นวงสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาเก็บตรงกลางเป็นฟันปลา อันนี้เนี่ยคือ pattern พื้นฐานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัตโนมัติเลยนะคะ ว่าจะเป็นแบบนี้อ่ะเราจะลองวางของดูอันนึงแล้วกัน เราวางตะกร้าดูนะคะ นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมถือว่าหลบแล้วนะ ถือว่าหลบแล้วนะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหุ่นยนต์เห็นไหมเห็นไหมมันหลบแล้วเห็นไหมเห็นไหม อ่ะอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้ย เจ๋งว่ะ โอ้โห ถึงบอกว่าหลายๆคนจะคิดว่าเอ๊ะพี่มันมันหลบได้หรือเปล่านะ มันจะเสียงดังไหมตัวนี้คือเนียนมาก คือตัวนี้เนี่ยมันเนียนมากนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดที่เงียบนะคะ ดูดฝุ่นเป็นยังไงบ้าง ดูดฝุ่นเนี่ยน่าจะปกติมาตรฐาน การถูพื้นเนี่ยเราว่าถ้ามีสักห้าดาวเราให้สักสามการถูพื้นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแค่การแบบถูพื้นระดับแบบพื้นฐานเท่านั้น คือจะมีหลาย ๆ ยี่ห้อที่มันสามารถที่จะแบบทำลักษณะของการทำแรง pressure หรือว่าแรงกดได้นะคะ พวกนั้นน่ะอาจจะถูพื้นได้เนียนกว่าตัวนี้หน่อย แต่ว่าตัวนี้เงียบกว่า ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์มาลักษณะบางเพียงแค่ แปดจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าตามพวกซอกโซฟาได้นะคะ ซอกเตียงต่าง ๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังสามารถสั่งงานผ่านมือถือในการทำความสะอาดในแต่ละชั้นเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึง ห้า แผนที่กันเลย มีตัวเซ็นเซอร์นะคะป้องกันการตกบันได ความจุของแท้งถังขยะเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ แทงน้ำ ห้าร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ซึ่งถือว่าเยอะที่สุดแล้ว ตั้งแต่เราเคยใช้หุ่นยนต์พวกนี้มา สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะคะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หรือตีเป็นภาษาง่ายๆว่า สาม ชั่วโมงเข้าไปนั่น ด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็สามารถใช้พลังดูดได้มากสูงสุดถึง สามพันสามร้อย พี เอ ระบุพื้นที่ของพรมในพื้นที่ใช้งานได้นั่นเองค่ะ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะความประทับใจของเราก็คือว่า หนึ่ง น้องเขาเสียงเงียบนะคะ เสียงเบามาก แล้วก็ที่สำคัญใช้งานได้นาน อันนี้สำคัญมากๆเลย ปกติหุ่นยนต์ดูดฝุ่นพวกนี้นะคะ เวลาที่เราใช้งานกันเนี่ยจะใช้งานได้สักประมาณเท่าไหร่นะแอดมินสักประมาณสัก สี่สิบ นาทีชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ก็จะแบบดับต้องกลับไป recharge แล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถทำความสะอาดต่อเนื่องในโหมดที่ใช้พลังงานต่ำนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าถ้าเขาอยู่ได้สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่เราอาจจะกำลังแบบรอคนมาที่บ้านหรือว่าเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วเขาทำสะอาดไป อันนี้ก็จะดูดแบบพวก หญ้านะคะ น้องกระต่ายข้างหลังได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญกว่านั้นเขามีของแถมถ้าคุณซื้อ เฮ้ย ขายของแล้วอ่ะ ไปดูกัน สำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้า สามหกศูนย์ S สิบ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับสิ่งนี้ไป ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทุกคนนั้นตัดสินใจซื้อตัวนี้เลย ก็ว่าได้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Neabot Pet Grooming Kit พี วัน Pro นะคะ มูลค่าเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือเครื่องแปรงขน ตัดขนแล้วก็ดูดขนสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบ ทรี in วัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะแบบแปรงหวีขนแล้วก็ดูดเนี่ยได้ในเวลาเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานกับน้องตอนที่ผลัดขนเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ หัวแบตเตอรี่เนี่ยเสริมต่างๆได้ทั้งหมดสี่ระดับนะคะ มีหัวดูดฝุ่นปกติด้วยนะคะ สมมุติว่าอยากจะดูดพวกเอ่ออื่นน้องกระต่ายก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบานะคะ สองกิโลกรัม เก็บฝุ่นได้ถึงหนึ่งลิตรกันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ เสียงเนี่ยดังสุดเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า เดซิเบลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถซื้อได้นะคะ ในวันที่ สิบ เดือน สิบ นี้นะคะ ผ่านทางลิงก์ที่นดุจนั้นทิ้งเอาไว้ให้นะคะ Lazada นะคะเรียกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะอยากได้มากขึ้น เพราะนดุจบอกเลยว่าของแถมเนี่ยเย้ายวนใจสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงอย่างพวกเราเนี่ยมากๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเลี้ยงน้องแมวน้องหมาน้องกระต่ายหรือว่าสิงสาราสัตว์ประเภทไหนก็ตามแต่เนี่ยก็สามารถใช้งานเจ้าพวกนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องล่ำลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับนดุจด้วยล่ะนะคะแล้วเกิดมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนี่ยจะมาแนะนำอีกนะคะ และนี่คือรายการแม่บ้านไฮเทคเทปพิเศษค่ะ ปกติแล้วเราจะอยู่ที่อีกช่องหนึ่งนะคะ สามารถติดตามได้ที่ตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
Bye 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 bye. 拜拜拜拜。